ผอ.ร้องไห้อีกแล้ว ช่างบ่อน้ำตาตื้นอะไรเช่นนี้ ขอบคุณครับแม่ตากลับมานะครับ รู้แล้ว ขอบคุณครับคุณแม่ ไม่สั่งสิ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะฮะอ่า ขอบคุณครับ แม่ไม่อ่านไลน์แล้วกัน นี่นี่อยู่ด้วยกันเลยเนี่ยแดงๆเนี่ย นะ ไปเดินผ่านสี่แยกมาเขารถตีบท ใส่ชุดแดงมาขอบคุณครับ อุ้ยสปอนเซอร์รายใหญ่ อ่า ใหญ่ทั้งใจและตัว เอามงกุฎก่อน เอ้ย อันนี้ก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า ถ่ายรูปวันแม่ วันแม่ เฮ้ย เปื้อนลิปเปล่า เปื้อนลิปไหม ไม่เปื้อน ลิปดีอะไรซื้อมาห้าสิบเก้าบาท ลิปถูกๆก็เอา ขอให้แพ็กเกจสวยก็เอาหมด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ห้าเก้าเอาแล้วไง เผลอพูดอะไรไปไม่ได้เลยแทงหวยกันตลอด เมื่อวานพูดอะไรไปไม่รู้ ผอ.จำไปแล้ว เมื่อวานอะไรนะ หกเก้าหรือสักอย่างนึงอะ วันนี้ห้าเก้าเอาเถอะ ให้หมดกันไปข้าง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พูดอะไรเป็นตัวเลขไม่ได้เลย จะจับแทงตลอด โอ้โห แทงเป็นกบเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลูกสาวเดินบ่อยนะ อืม ไม่เจอกันหลายวัน ขยันเดินนะลูก น้องพร เขาเรียกน้องพรอีกแล้ว น้องพรอีกแล้ว อ้าว วิ่ง วิ่งไปขี่คอเลย วิ่งไปขี่คอเลย เขาเรียกยัง ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ พรจ๋าพรเนาะ เดี๋ยวให้พี่เบลล่าร้อง อะไรนะแม่ มากันสามคนนะ โอเค อ่า เดี๋ยวมือหายจับไว้นะ โอเค ใช้เป็นคำนี้ เดี๋ยวมือหายลูกสาวจับหน่อย โอเค จะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนิ้วก้อยก่อนนะ ใส่ผิด ใส่ผิด ใส่ถูก อ่า สามคนนะ โอเค สาวแม่ครัว อืม ที่มาของแม่สามใบเถา โอเคไหมจ๊ะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ หัวโอเค ไม่ติดนะโอเคแปลว่า ไม่ขึ้นสองขีด ไม่ติดไม่ติด โอเคอันนี้น่าจะติดแล้วอ่า เมื่อย ไปกันต่อครับกับเพลง ทันสมัยด้วยเพลงคลื่นแล้วกันนะครับ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร เราอยู่อย่างคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้แค่เพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคล นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายได้สวยดังเดิม อ้าวนี่ก็เสื้อแดง นี่ก็เสื้อแดง ยิงฉุบกันสิใครชนะ ได้เป็นเสื้อแดงหนึ่ง อ่ะใส่ด้วยกันไหมอ่ะชวนกันละมาเลย อ่า สาวใบเขา อ่า อ่า ตักสุไฮ นี่ คู่แข่งสามตัวบนเหรอ สามตัวโต๊ด ขอบคุณครับ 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 อ่า เป็นคนตลกนะ แม่บรรณา ไม่รู้เป็นอะไรกับหม่ำจกมกหรือเปล่า อะไรนะ วันนามีเป็นร้อยเป็นพัน อืม หนีลูกมา แล้วยังจะกล้าพูดเสียงดังอีก อะไรนะ โกหกลูกว่าจัดดอกไม้งานแต่ง โอเค ไม่เห็นเป็นดอกสักดอกเลย มีแต่ต้นไม้ใบไม้ โอเค ไปกันต่อกับเพลง ว่าวครับ โอ้ ขอโทษ ไม่ได้ร้องนานแล้วนะ ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆ อีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน กับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอยละลอย ปล่อยให้ลอยลอยละลอย ให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นมันว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอย ปล่อยให้ลอยลอยละลอย ว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุข แต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่อยากพยายามช้ำใจ ก็มันรักไปแล้ว จะให้ทำเช่นไร ไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงบางทีต้องเจ็ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดที่จริงก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็ความรักไปแล้ว จะให้ทำเช่นไร ปล่อยไปตามหัวใจด้วยทางที่รู้ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นแต่ความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ติดสื่อข้างบน